สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เรื่องผี ทฤษฎีหลอน ใครๆก็บอกว่า โรงเรียน คือที่ที่มีแต่เสียงหัวเราะ ความฝัน และอนาคตของเด็กๆ แต่มีโรงเรียนเก่าแก่แห่งหนึ่งในต่างจังหวัด ทุกๆเทอม จะต้องมีนักเรียนเสียชีวิตอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง คนเสมอ ไม่มีใครรู้ว่าเป็นเพราะอะไร บางคนบอกว่าเด็กเครียด บางคนบอกว่าเป็นเพราะอาคารมันเก่า และทรุดพังจนเด็กพลัดตกลงมา และทุกครั้งที่เรื่องเกิดขึ้น ทางโรงเรียนก็มักจะเงียบ ไม่พูดถึง จนกระทั่งวันหนึ่ง มีภารโรงหนุ่มชื่อต้น เข้ามาทำงานที่นี่ เขาไม่รู้เรื่องพวกนี้มาก่อน แต่เขากำลังจะได้เจอกับความจริงทั้งหมด ที่ไม่มีใครกล้าพูด ต้นเป็นผู้ชายธรรมดา อายุไม่ถึง สามสิบ เขาเป็นคนต่างจังหวัด เข้ามาสมัครงานภารโรงเพื่อหาเงินส่งกลับบ้าน เขาได้ห้องพักเล็กๆด้านหลังโรงเรียนใกล้ๆอาคารเรียนเก่า คืนแรกที่อยู่ เขารู้สึกแปลกๆ เพราะถ้าหลังหกโมงเย็นไปแล้ว ทั้งโรงเรียนจะเงียบผิดปกติ ไม่มีแม้กระทั่งครูที่อยู่เคลียร์งาน หรือนักเรียนที่ยังอยู่ทำกิจกรรมเลยแม้แต่คนเดียว ผ่านไปสักพัก แม้ยังไม่ดึกมากนัก ลมก็จะค่อยๆพัดผ่านอาคารไม้เก่า จนมีเสียงเอียดอาร์ตเหมือนใครเดินอยู่ ทั้งๆที่ตึกว่างเปล่า
เช้าวันแรกของการทำงาน
เขาเริ่มงานด้วยการทำความสะอาดห้องเรียน อาคารไม้สูงสี่ชั้น ที่มีมาตั้งแต่ยุคสงครามโลก ครูใหญ่บอกเขาว่า ให้ทำความสะอาดอาคารนี้ทุกชั้น แต่ให้เลี่ยงการขึ้นไปชั้นสองของอาคารเก่านี้ โดยให้เหตุผลว่า มันทรุดโทรมแล้ว อาจจะเกิดอันตรายได้ แต่พอถึงตอนพักเที่ยง เขากลับเห็นนักเรียนหลายคน แอบมองขึ้นไปบนชั้นสอง เหมือนมีอะไรบางอย่างน่าสนใจ ต้นถามเด็กๆพวกนั้น แต่ไม่มีใครตอบ มีแต่เสียงหัวเราะแผ่วๆ เหมือนเยาะเย้ย จนกระทั่งเย็นวันหนึ่ง ต้นได้นั่งคุยกับครูวัยกลางคน ชื่อครูวินัย แกเหมือนเป็นคนเก่าคนแก่ของโรงเรียนมานาน ต้นได้ชวนคุยเกี่ยวกับโรงเรียนไปเรื่อยๆ แล้วก็ถามเรื่องอาคารหลังเก่านั้นด้วย ว่ามันอยู่มานานแค่ไหน ทำไมครูใหญ่ถึงห้ามไม่ขึ้นไปชั้นสองถ้ามันจะพัง แล้วทำไมยังคงใช้เป็นอาคารเรียนอยู่ ครูวินัยก็ได้พูดว่า อ๋อ ตึกไม้นั่นน่ะเหรอ เป็นตึกแรกตั้งแต่สมัยเปิดโรงเรียนใหม่ๆนู่น น่าจะสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนู่นมั้ง มันก็เก่าไปตามเวลาแหละ เวลาไปทำความสะอาดก็ระวังระวังหน่อยละพ่อหนุ่ม โดยเฉพาะชั้นสอง มันผุมาก พูดจบ ต้นกำลังจะเอ่ยปากถามคำถามต่อไป ครูวินัยแกก็ลุกเดินออกไปแล้ว เพราะนี่ก็หกโมงเย็นแล้ว เวลาที่ใครๆก็ต่างรีบออกจากโรงเรียนนี้ เหลือเพียงแค่ต้น ภารโรงคนเดียวของโรงเรียนที่ต้องพักอยู่ที่นี่เพียงลำพัง คืนที่สอง ต้นกำลังจะไปปิดไฟอาคารเก่า ที่เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าลืมปิด เขาเดินถือไฟฉายขึ้นไป ความเงียบของโรงเรียนบวกกับเสียงของทางเดินไม้เก่า เอียด เอียด ทำให้ทุกย่างก้าวเหมือนไม่ได้มีเพียงเขาที่กำลังอยู่ตรงนี้เพียงคนเดียว ขณะที่ปิดไฟเสร็จแล้ว และกำลังจะล็อกห้องเรียน เขาได้ยินเสียง เก้าอี้ขูดพื้น ดังเอียดเอียดมาจากห้องในสุด ทั้งที่ควรไม่มีใครอยู่แล้ว เขาค่อยๆเดินไป เปิดประตูแง้มเข้าไป ภายในห้องมืดสนิท แต่ตรงหน้ากระดานดำ มีเงาร่างนักเรียนผู้หญิงกำลังยืนหันหน้าเข้ากระดาน มือเธอเขียนอะไรบางอย่างด้วยชอล์กสีขาวเป็นตัวหนังสือยึกยือไม่เป็นคำ ต้นนึกว่าเป็นเด็กนักเรียนที่ยังไม่ยอมกลับบ้าน เขาเอ่ยปากถามอย่างเบาๆว่า หนู มืดแล้วทำไมไม่กลับบ้าน นี่ก็จะทุ่มหนึ่งแล้วนะ เธอเงียบ ไม่ตอบ มือยังคงเขียนคำยึกยือบนกระดานดำต่อไป ต้นได้แต่นึกในใจ เอ๊ หรือเด็กคงอยากทำเวรให้เสร็จแหละ แต่ไม่กล้าตอบเขาเพราะกลัวโดนเอ็ด แต่ทำไมมาอยู่มืดๆคนเดียว เขาเอี้ยวตัวเดินกลับจะไปเปิดไฟให้ เพื่อให้เด็กนักเรียนได้ทำอะไรให้สะดวกขึ้น ไม่ต้องมาแอบทำในห้องมืดๆ พอเปิดไฟเสร็จ เขาก็เอี้ยวตัวเดินกลับมาจะพูดกับนักเรียนต่อ แต่เด็กคนนั้น หายไปแล้ว ต้นนึกในใจ เอาไปซะแล้ว ไม่ลากันสักคำ ถามอะไรก็ไม่ตอบ ไม่ได้จะดุสักหน่อย ไอเราก็เป็นห่วง เห็นแอบทำในห้องมืดๆ นึกเสร็จก็เดินไปปิดไฟลงจากอาคารเพื่อกลับไปอาบน้ำพักผ่อนที่ห้องพัก
เช้าวันต่อมา หลังจากทำงานที่ได้รับมอบหมายจนเสร็จดีแล้ว
เขา ก็พยายามมองหาครูวินัยคนนั้น คนที่เขาได้สนทนาด้วยเมื่อวันก่อน เพราะอยากจะถามไถ่คุยอะไรอีกด้วยสักหน่อย แต่ก็ไม่เจอแกเลย ตกเย็นหลังหกโมง ไม่มีใครอยู่ที่นี่อีกแล้ว เหลือเพียงตัวเขากับโรงเรียนเก่าๆอันแสนเงียบเชียบ วังเวง คืนนั้น ต้น เริ่มฝันร้ายเป็นครั้งแรก ในฝัน จะเห็นเด็กผู้หญิงผูกคอ ฝันอยู่แบบเดิมซ้ำๆทุกคืน จนมาถึงวันสุดสัปดาห์ของการเรียน เขานึกขึ้นได้ว่าลืมปิดไฟอาคารเก่านั่นอีกแล้ว เขา ค่อยๆเดินขึ้นชั้นบันไดอาคารเก่าอย่างช้าๆ เอาอีกแล้ว บรรยากาศนี้มันกลับมาอีกแล้ว มันวังเวงซะจนน่าขนลุก ทั้งๆนี่เพิ่งจะแค่เวลาหกโมงครึ่ง ต้น รีบสาวเท้าเข้าอย่างไว โดยไม่สนแล้วว่า จะไปทำให้แผ่นไม้ของอาคารเก่าหลังนี้ผุพังลงมา เขา อยากรีบปิดไฟแล้วรีบออกจากตึกนี้ให้ไวที่สุด แต่ก่อนจะถึงสวิตช์ไฟนั้น เขาผ่านห้องเดิม ห้องที่เคยเจอนักเรียน เขาชะโงกหน้าดูผ่านประตูอันแรก เขาเห็น นักเรียนคนเดิม เขามั่นใจว่าใช่คนเดิมแน่ๆ คราวนี้ เขาเข้าห้องไปเปิดไฟก่อน เพื่อจะได้เห็นหน้าค่าตาชัดๆ แต่พอเปิดไฟปุ๊บ เขาก็ได้เจอกับนักเรียนผู้หญิง ผมยาวปิดหน้า ชุดนักเรียนยับยู่ยี่ เธอยืนหันหลังให้ แต่พอเขาเผลอกระพริบตาเพียงเสี้ยววินาที เธอก็หายไป
ต้นคิดว่าตัวเองตาฝาด แต่ความรู้สึกหนาววูบยังติดอยู่
เขารู้สึกว่าคราวนี้มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ปกติแน่ๆ อยู่ๆจะหายไปในพริบตาได้ยังไงกัน เส้นขนบนแขนของต้นทุกเส้น ลุกสู้ขึ้นมาทันที ไม่ปิดแล้วก็ได้วะ พูดเสร็จ เขาก็รีบสาวเท้าวิ่งลงจากอาคารไม้เก่าๆโดยไม่สนแล้วว่า พรุ่งนี้ถ้าครูใหญ่มาเจอเข้าว่าไฟยังเปิดอยู่ เขาจะต้องโดนว่าเข้าชุดใหญ่อย่างแน่นอน เช้าวันต่อมา วันนี้ต้นตั้งใจไว้อย่างแน่วแน่ ว่าวันนี้จะต้องเจอครูคนนั้นให้ได้ เขาอยากจะเอาเหตุการณ์ที่เขาได้เจอเข้าเมื่อคืนไปถามให้แน่ใจ เพื่อครูคนนั้นแกจะพอบอกอะไรได้บ้าง แล้วเขาก็เจอครูวินัยเดินมา ต้นรีบปรีเข้าไปหาอย่างรวดเร็ว เอ่อ ครูครับ ผมมีอะไรจะถามครูหน่อยครับ ครูวินัยยิ้ม พร้อมกับพูดว่า เจอเข้าแล้วสินะ ต้นอึ้งไปกับคำตอบของครูวินัยไปสักพัก แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง ครูวินัยก็ได้เล่าว่า เมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้ว สมัยแกมาเป็นครูที่นี่ใหม่ๆ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเธอฆ่าตัวตาย ด้วยการผูกคอในห้องเรียนชั้นสอง และตั้งแต่นั้นมา ทุกๆเทอมจะต้องมีเด็กตาย ไม่ผูกคอก็ตกตึก ทุกครั้งศพมักถูกพบตรงจุดเดียวกัน สุดท้ายครูวินัยก็ได้บอกทิ้งท้ายไว้กับต้นว่า อย่าไปยุ่งกับชั้นสองของตึกนั้น เพราะบางครั้งสิ่งที่อยู่ข้างบนนั้นมันไม่ใช่คน
คืนนั้น ไฟอาคารหลังเก่าหลังนั้นเปิดไว้อีกแล้ว
ครั้งนี้ต้นมั่นใจแน่ๆว่าเขาไม่ได้ลืมปิด ใช่ครับ ไฟอาคารหลังนั้นมันเปิดเอง เพื่อที่จะให้ต้นได้ไปเจอ เจอกับอะไรที่เขาไม่ควรเจอ และไม่อยากเจอ ต้นตัดสินใจไปค้นหาข้อมูลในห้องเก็บเอกสารของโรงเรียนแทน แล้วก็ได้เจอกับแฟ้มข่าวเก่าๆทุกปี มีนักเรียนเสียชีวิตจริง และทุกครั้ง ผู้ปกครองที่ร้องเรียนกลับถูกปิดข่าวเงียบ โรงเรียนให้เงินชดเชยเพียงเล็กน้อย แล้วจบเรื่อง ต้นเริ่มสงสัยว่าทำไมโรงเรียนถึงปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นซ้ำๆ จนกระทั่งเขาพบรายชื่อหนึ่งที่สะดุดตา ครูใหญ่คนปัจจุบัน ชื่อนั้นโผล่ในแฟ้มตั้งแต่สมัยเป็นครูหนุ่ม และเกี่ยวข้องกับคดีเด็กผู้หญิงคนแรกที่ฆ่าตัวตาย คืนที่สยองที่สุด ต้นถูกปลุกด้วยเสียงเคาะประตูห้องพักแรงๆ พอเปิดออกเขาเจอเด็กผู้หญิงนักเรียนยืนอยู่ข้างนอก หน้าซีด ดวงตาเศร้า เธอพูดเพียงว่า ช่วยด้วย ครูใหญ่เขาจะมาแล้ว ก่อนร่างจะหายไปต่อหน้าต่อตา ต้นขนลุก เขารีบหยิบไฟฉายแล้ววิ่งไปที่อาคารเก่า ประตูห้องในสุดเปิดอ้าอยู่ เขาส่องไฟเข้าไป เห็นครูใหญ่ยืนอยู่กลางห้อง หันหลังให้ กำลังพูดพึมพำเหมือนสวดอะไรบางอย่าง รอบๆตัว มีเงาเด็กนักเรียนมากมายยืนล้อม เสียงสะอื้น เสียงร้องไห้ ดังก้องไปทั่วห้อง ครูใหญ่หันกลับมามองต้น ดวงตาแดงก่ำก่อนพูดว่า แกไม่ควรเข้ามายุ่ง เด็กพวกนี้เป็นเครื่องเซ่น ทันใดนั้น เงาเด็กนักเรียนทุกคนก็พร้อมใจกันวิ่งเข้าหาครูใหญ่ ร่างเขาถูกดึง กระชาก ก่อนจะถูกลากไปที่หน้าต่าง และโยนลงไปข้างล่างเสียงดังสนั่น ต้นวิ่งไปดู แต่สิ่งที่เห็นกลับไม่ใช่ร่างครูใหญ่ หากแต่เป็นร่างเด็กผู้หญิงที่ตกลงมาแทน เขาช็อกสุดขีด หันกลับไปในห้อง ทุกอย่างเงียบว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ ไม่มีแม้แต่ร่องรอย รุ่งเช้า ต้นเล่าเรื่องทั้งหมดให้ครูคนอื่นฟัง แต่พวกเขากลับบอกว่า ครูใหญ่ที่เขาเห็นเสียชีวิตไปนานแล้ว ตั้งแต่ สามสิบ กว่าปีก่อน หลังจากถูกกล่าวหาว่าล่อลวงเด็กนักเรียนจนฆ่าตัวตาย ต้นอึ้ง เพราะตั้งแต่วันแรกและเมื่อคืนก่อน เขาเพิ่งเห็นครูใหญ่กับตาตัวเอง ครูใหญ่คนที่สั่งห้ามไม่ให้ขึ้นไปชั้นสองของอาคารเก่าคืนนั้น ต้นเก็บของจะลาออก แต่ก่อนออกจากโรงเรียน เขาเหลือบไปที่หน้าต่างชั้นสองของอาคารเก่า เขาเห็นเงาครูใหญ่ ยืนยิ้มอยู่ข้างๆเด็กผู้หญิงผมยาวในชุดนักเรียน และพวกเขากำลังโบกมือเรียกให้เขากลับมา เสียงสะอื้นดังตามลมมาว่า อย่าทิ้งเรา อยู่ด้วยกันสิ จนถึงทุกวันนี้ โรงเรียนเก่าแห่งนั้นยังคงเปิดสอนต่อไป แต่ข่าวลือเรื่องนักเรียนฆ่าตัวตายก็ยังไม่เคยหายไปไหน ทุกเทอมจะมีชื่อใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และบางคนเชื่อว่าภารโรงหนุ่มที่ชื่อต้นเอง ก็ไม่เคยได้ออกจากโรงเรียนนี้ไปจริงๆ